สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง การเช็คพระที่ทันสมัยที่สุด แล้วเป็นเครื่องแรกของประเทศไทย เราได้ซุ่ม เช็คจากเมืองนอก มาเป็นเวลาหลายเดือนจนกระทั่งเครื่องเข้ามาในเมื่อวานนี้ เราจึงได้การทดสอบตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็เป็นผลที่พอใจอย่างมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างสิ่งที่เราตรวจพบก็คือพระที่เคยโดนเซียนพระตีเก๊ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกไปปรากฏว่าเรามาเช็คด้วยเครื่องเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเป็น เครื่องเช่นว่ากล้องจุลทรรศน์ก็ดีหรือจะเป็น พี่ว่าเครื่องไอ
ฟลูออไรเซนใช่ไหม
ฟลูออไรเซน
สแกน
สแกนนะครับซึ่งเป็น ทันสมัยที่สุดนะครับสามารถแยกมวลสารทุกชนิดของความสำคัญของแต่ละองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือไม่จะว่าเป็นเบญจภาคีทุกอย่างสามารถออกมาได้ นะครับโดยที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถือเป็นข่าวดีที่จะพูดกับแฟนๆพระเครื่องว่า ท่านที่เคยพระเครื่องของท่านที่โดนตีเก๊โดยเซียนอุปโลกหรือองค์กรอุปโลกก็ดี คุณอย่าทิ้งนะครับปรากฏว่ามาเข้าเครื่องเช็คนี่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระแท้นะครับ อันนี้เป็นที่ ยืนยันได้แล้วก็เราก็เดี๋ยวจะทดสอบด้วย ทางเครื่องนะครับวันนี้เรามีแขก สองรายที่มาเช็คพระแล้วเป็นแท้ แล้วก็แท้เยอะด้วยหลายองค์ ก็เลยเรามาออกคลิปด้วยกันหนึ่งคนแรกท่านแขกก็คือคุณป๊อกคุณแนะนำตัว
ครับ ครับผมสุทธิพจน์ครับชื่อเล่นชื่อป๊อกครับอยู่รามอินทรา
ส่วนรายที่สอง
ผม นายสัมพันธ์หรือว่าเฮียหมง <coughs> อยู่เชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่ไกลมากนะครับก็ปรากฏว่าเช็คแล้วพระแท้หลายองค์ก็ก็เลยมาร่วมกันออกคลิปตรงนี้นะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่องค์แรกนี้เป็นของเฮีย
คุณป๊อกอะไร
คุณป๊อกนะครับ ก็เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราเช็คออกไปแล้วเป็นพระแท้มีมวลสาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้เราก่อนที่จะเข้าเครื่องนี้เช็คนะครับเราจะให้ดูรูปที่องค์พระที่ยังอยู่นี่นะครับดินเจ็ดโป่ง นะครับส่วนนี้ดินซุ้มกอนะครับ ส่วน <coughs> ลายอื่นๆเดี๋ยวเราจะดูนะครับ ก็เราจะเคยพบอยู่ว่ามีผงเหล็กนะครับ แล้วก็ ความเก่าแล้วก็เม็ดทองคำที่เราเจอนะครับ แล้วส่วนกับผงเหล็กไหล เราก็เจอนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูจากองค์นี้แล้วเราก็มาเข้าเครื่องสแกนเลยครับนะครับเป็นเอ็กซเรย์ถือเป็นเอ็กซเรย์นะครับ นี่นะฮะถ่ายรูปไว้หรือเปล่า ถ่ายรูปนี้ไว้แล้วเราก็จะเอาเครื่องเทสนะครับ ทั้งหมดนี้ เราเอาหลักความจริงของทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่อุปโลกยังไม่ทันเห็นพระก็บอกผิดพิมพ์ผิดเนื้อผมว่าพวกคุณนี้ที่เคยอยู่พูดประเภทแบบนี้นะครับ คุณจากนี้ไปคุณสงบเสงี่ยมนะอย่ามาพูดคุณถ้าพูดออกไปคุณก็เหมือนกับตบหน้าตัวเองอายเขานะครับอายถึงต่างประเทศ นี่ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานเราจะเห็นรูปเล็กๆที่องค์พระตะกี้นะครับตอนนี้อยู่ในเครื่องสแกนนะครับก็คืออยู่ในการเอ็กซเรย์ แล้วประเมินผลบอกมาว่ามี เนื้อพระมีส่วนใดที่เป็นการผสมทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถจะเช็คออกมาได้เราใช้เวลาประมาณกี่นาที หกสิบวินะครับหลังจากนั้นเครื่องก็จะประมวลผลออกมานะครับส่วนตรงนี้เราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพระแท้พระเก๊กับสารที่ห้ามอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราออกมาเสร็จเราก็มาตรวจกันนะครับว่าพระแท้มีอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็เสร็จแล้วเราจะดูจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือทุกอย่างจะต้องมีประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้รวมทั้งมวลสาร มีส่วนผสมอะไรนะครับไม่ใช่ลมปากเขาเล่ามา จดจำมาไม่ใช่แล้วครับไอ้อย่างนั้นเขาเรียกอุปโลกนะครับวันนี้เราใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็สิ่งที่จะเตือนนักเตือนหนาก็คือแฟนพระเครื่องที่ถูกตีพระเก๊อย่าทิ้งนะครับพระท่านมีค่านะครับ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเป็นพระแท้ทั้งหมดจากเซียนที่ตีเก๊นะครับจะรอผลที่ ออกมานะครับ ไม่ใช่เล่าว่าพูดว่าจำมา เล่านิทานมาไม่มีละครับสมัยนี้เป็น ห้าจี นะครับไม่ใช่ขี่ม้าขี่รถเกวียนพายเรือนะครับเซียนอุปโลกหรือพวกเซียนเก่าแก่ค่ำคึกพวกนี้คุณลาออกไปได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่าจะมาเสียชื่อในบ้านปลายชีวิตนะครับ สมัยนี้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่เขาเล่าหรืออะไร ผมยืนยันนะครับ สิบเอ็กซ์ ไม่สามารถตรวจเช็คอะไรได้เลยนะครับเพราะจงอย่าอุปโลกอีกต่อไป นะครับเนี่ยฮะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับจากการประประมวลผลนะครับอีกเรื่องหนึ่งผมจะบอกถึงนะครับว่า วัดต่างๆที่ของประเทศไทยนะครับไม่ว่าวัดไหนก็ได้ถ้าท่านจะสร้างพระ ท่านเอาตัวอย่างพระ
สงสัย
มาให้ผม
ต้องสแกนอีกทีหนึ่ง
มาตัวอย่างพระมาให้ผมเช็คนะครับแล้วผมจะออกใบรับรอง ส่วนผสมของพระของท่านของวัดนั้นๆแล้วผมฟรีนะครับเป็นการทำเพื่อ ประโยชน์ของสาธารณประโยชน์รวมทั้งของประโยชน์ของวัดแล้วก็เป็นการ จะลง พระเครื่องไว้กับเรื่องของพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นวัดสามารถจะสร้างพระ คุณเอาตัวอย่างมาให้ผมผมเช็คส่วนผสมให้คุณเสร็จอันนี้ฟรีนะครับสำหรับวัดนะครับแล้วอันนี้เก็บเอาไว้ต่อไปไม่มีคนไหนทำปลอมได้นะครับ อันนี้ขอประกาศเลยนะสำหรับวัดฟรีนะครับ ผมมีใบประมวลพระของท่านว่าแท้มีผสมอะไรเพราะฉะนั้นต่อไปที่วัดเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วใครจะปลอมพระ ปลอมของคุณของวัดไม่ได้แล้วจากนี้จะหยุดพระเครื่องปลอมจะต้องหยุดยุติณเวลานี้นะครับ ยืนยันคำพูดเดิมนะครับนี่เป็นการทำเพื่อการกุศลกับวัดทั้งหมดที่ไม่ให้ปลอมพระการออกมาก็จะมีรูปพระขององค์นั้นๆที่เราเข้าเครื่องมาก็จะมีหัว องค์พระเครื่องไว้ตรงนั้นให้รู้ว่าเป็นองค์ไหนนะครับ
เอาโชว์ไว้อย่างนี้ก็ได้นะ
โชว์ถ่ายเลย
อืม คราวนี้ผล
นี่คือ
ผลออกมาแล้ว
ผลออกมาแล้วนะครับ
ก็มี <coughs> มี
อ้าวรบกวนคุณป๊อปช่วย
ครับตัวนี้นะฮะก็จะมี ซิลิคอนนะฮะก็คือดินเจ็ดโป่ง นะฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อันที่สองก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัดเศษออกแล้วก็มีแคลเซียม
ครับ
นะฮะปูนเปลือกหอยนะฮะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีสแกนเดียม นะฮะสแกนเดียมนี่ก็คือดินเจ็ดโป่งนะฮะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสตรอเทียมก็เป็นเหล็กไหลไผ่ดำ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองแปดเปอร์เซ็นต์
นี่คือที่ทำให้แม่เหล็กดูดนะครับก็คือมีผงเหล็กไหล
ฮะ ครับ ฮะต่อไปก็โมลิบิเดียมนะฮะจุดศูนย์สามแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นะครับ
นะฮะก็อันนี้ถือว่ามวลสาร
ครบ
ครบ
ถือเป็นพระแท้นะครับนี่คือองค์ของคุณ
ครับ สุทธิพจน์ครับ
คุณ คุณป๊อกป๊อกนะครับอันนี้ผมมอบให้แล้วครับแล้วพระองค์นี้
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนต่อไปนี้ก็จะขอของเฮียหมงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พระมา
ฮะ
เอาไหนดี
ของเฮียหมงนะครับเราจะมาตรวจเช็คองค์พระที่ ผ่าน
อืมเหรอ เออ
ผ่านการตรวจกล้องก่อนนะเราก็กำลังจะเข้ากล้อง อ่า นี่นะครับนี่องค์สมเด็จของ เฮียหมงนะครับ อ่า
จากเชียงใหม่
ช่วยถ่ายรูปเฮียหมงจากเชียงใหม่มาบินมาเช้านี้นะครับเพื่อมาตรวจเช็คพระโดยเฉพาะนะครับ จากการกล้อง ที่จุลทรรศน์เราได้เห็นนะครับ ดินซุ้มกอดินเจ็ดโป่งนะครับแล้วก็หยกนะครับรวมทั้งมวลสาร ที่เจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกนี้ที่เราเห็นนะครับทีนี้เราจะเอาองค์นี้นะซึ่งรู้แล้วว่าเป็นพระแท้ แต่เราขณะเดียวกันเราอยากจะแยกธาตุว่า ปูนแคลเซียมก็คือปูนเปลือกหอยมีกี่มาน้อยเราจะเข้าเครื่องนะครับก็คือนำเครื่องนี้เข้าเครื่อง ส่วนที่ผู้ช่วยผมก็คือลูกชายผมคนเล็กนะครับ ไม่ใช่หน้าม้าที่ไหนนะครับ
<laughs> ไม่มีหน้ามาที่นี่
ไม่มีหน้าม้า เรากำลังเข้าเครื่องนะครับ หลังจากนี้ องค์สมเด็จองค์นี้แล้ว ผมจะ เอาเอานำเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญที่เป็นกระไหลทองเราจะรู้เลยว่าข้างนอกเป็นทองแต่ข้างในคืออะไร ทำไมผมไม่เอาพระทองคำมาเช็คเพราะทองคำก็คือทองคำ ยังไงออกมาก็คือทองคำแต่ผมจะเอาเรื่องของความเป็นกระไหล เดี๋ยวมาให้ท่านดูนะครับซึ่งเครื่องนี้ทำได้ มากมายนะครับวันนี้หนึ่งนะครับ ต่อไปคุณไม่ต้องกลัวว่าพระคุณเขาบอกคุณว่าทอง แล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ทองนะครับคุณไม่ต้องไปร้าน ลงจำนำไม่ต้องไปร้านทองให้เช็คนะครับ ท่านมาที่นี่สามารถเช็คได้เลยว่า ทองคำของคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พระของคุณใช่ทองคำหรือเปล่า นะครับนี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด ของวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นกระไหลทองกรรมการนะครับแต่เรามองไปก็จะเหมือนทองคำแต่จริงๆแล้วคือ กระไหลก็คือปัจจุบันเขาเรียกว่าชุบสมัยก่อนเขาเรียกกระไหลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรู้ได้ว่าการชุบนี้มีทองคำอยู่กี่มาน้อยแล้วเหรียญข้างในเป็นเนื้ออะไรนะครับเดี๋ยวเรารอจากองค์นี้เสร็จเราจะได้ให้ท่านรู้ว่ามีอะไรอ๋อนี่โทษครับนี่เป็นหัวโตนะครับแต่กี้ไม่ทันได้ดูเป็นเหรียญหัวโต นะครับเดี๋ยวผมเอาเหรียญเลื่อนหยิบเหรียญเลื่อนใหม่ ผลออกมาแล้วครับ นี่ฮะคือที่หน้าจอแต่จากองค์พระ ตะกี้นี้ผลออกมาแล้วรบกวนคุณป้อมหน่อย
ครับ ครับก็ก็สำหรับของพี่ที่เชียงใหม่นะฮะก็ตัวแรกก็เป็นแคลเซียมนะฮะ หกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คือเปลือกหอย
ครับ
ปูนเปลือกหอย
ครับแล้วก็สแกเดียมสแกเดียมนี่ก็คือดินเจ็ดโป่ง นะฮะแล้วก็ไอออนก็อาจจะเป็นเหล็กไหลไพดำนะฮะสตรอเตียมสตรอเตียมก็เป็นเหล็กไหลไพดำนะฮะโมบิลิเดียมก็ มีจุดหนึ่งเจ็ดเก้าสามเปอร์เซ็นต์นะฮะแคดเมียมก็เป็นธาตุตัวหนึ่งขององค์พระนะฮะแล้วก็ silver ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสองเปอร์เซ็นต์
Silver คือ
Silver เงิน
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 ครับผมก็ถือว่ามวลสารโอเคครับ
ก็เป็นพระแท้เช่นกันนะครับนี่คือจาก
ครับ
คุณเฮียหมงแห่งเชียงใหม่นะครับยินดีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวองค์พระด้วยนะครับ เป็นพระแท้นะครับ
โอ้ดีใจจังครับ เขารอบ
ขอบคุณครับทีนี้ที่ตะกี้เราก็จะพูดถึงว่าเรื่องเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยแปด ก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์วัดช้างให้ นะครับดูข้างนอกทองคำอลามเลยนะครับแต่จริงๆองค์นี้เป็นกระไหลทองนะครับทีนี้เราเข้าเครื่องเราจะรู้ว่าส่วนผสมขององค์พระองค์นี้คืออะไรโดยหลักวิทยาศาสตร์
อันนี้เป็นเครื่องพิเศษใช่ไหมฮะเฮียกุยเพราะว่ามีรูปหน้าด้วย
มีก็
เป็นเซตเซตระบบใหม่
เรา เรา ทำไปที่เมืองที่เช็คไปที่เมืองนอกเป็น
เครื่องเฉพาะเครื่องเฉพาะ
เฉพาะมีการเช็คมีการอะไรทั้งหมดใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนกว่าจะเครื่องมา
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น มันมันจะ ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดเรากำลังเข้าเครื่อง
อืม
นะครับเครื่องจะออกมาดูข้างนอกเป็นทองคำแต่จริงๆเรารู้อยู่แล้วเป็นกระไหลทอง
ฮะ
แต่เราอยากรู้ว่าข้างในเป็นเนื้ออะไร
อืม
มีส่วนผสมอะไร
มีโลหะอะไรอยู่
เดี๋ยวเรา มีโลหะอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะออกมา
ครับ
ตอนนี้เครื่องกำลังประเมินประมวลผลนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง ต่อไปนี้ท่านไม่ต้องไปหาที่ไหนล่ะครับที่ไหนเขาก็หลอกคุณทั้งนั้นนะครับไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้มีแต่ขี้โม้ลมปากนะครับไอ้ที่ดูป๊บผิดเนื้อผิดพิมพ์ล้วนแล้วแต่มัน อุปโลกตัวมันเองทั้งนั้นคุณอย่าไปเป็นหมูให้เขาต้มเลยนะครับ คุณสามารถมาดูพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น มันยุคนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไอ้ที่ของเก่าต้มเข้ามา สี่ห้าสิบ ปีควรจะยุตินะครับ เราจะเดี๋ยวเราจะออกมาเอาเนี่ยประมวลผลออกมาแล้วเท่าที่ดูหน้าจอตรงนี้นะครับ ทองแดงมีอยู่ถึง แปดสิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือเครื่องยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
อีกสิบวิ
อีกสิบวิก็จะออกมาว่าองค์พระองค์นี้ที่มองเป็นทองคำเนี่ย แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกระไหลทอง
อืม
ประกอบด้วย โลหะชนิดใด แล้วทองคำที่ชุบอยู่ข้างนอกนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ กุยรัชดาพูดไม่เคยมีโกหกแม้แต่คำเดียวมีแต่ความจริงใจกับแฟนๆพระเครื่องนะครับเรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นไม่ใช่นิสัยผมแล้วผมก็รังเกียจด้วยนะครับ คุณจะสังเกตว่าผมคนเดียวที่ออกมาต่อต้านทั้งวงการก็เพราะผมไม่ชอบที่อุปโลกต้มตุ๋น นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ที่จอนี้นี่คือโชว์แล้วแต่กำลังปริ้นออกมาเป็นกระดาษเอกสารนะครับ ต้องรบกวนคุณป๊อปอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม ก็สำหรับ พระองค์นี้นะฮะมี copper แปดสิบแปดจุดสามสี่
copper คือทองแดง
ทองแดงนะฮะก็แสดงว่าจริงๆแล้วเห็นข้างนอกเป็นทองแต่ข้างในคือทองแดง
ทองแดง
ฮะแล้วก็มีเคลือบด้วย ทองคำนะฮะ แปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สังกะสี zinc สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เหล็ก จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ silver จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
Silver คือเงิน
ครับผม
ครับ
ครับผม
นี่แหละฮะนี่คือหลักวิทยาศาสตร์แท้ๆนะครับว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดกระไหลทอง เราดูไปเป็นทองแต่ข้างในก็คือประกอบด้วยหลักฐานทั้งหมดแล้วท่านพระท่านจะได้ใบนี้
ทองแดง อืม
ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา พูดหรือเอามาโชว์ท่านนี้ไม่ใช่ลมนะครับ
อืม
ไม่ใช่ลมปากทุกอย่างด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับผมจะได้นอนหลับสักที
สำหรับ
<laughs> ไม่งั้นไม่มั่นใจคือมันมันสิ้นสุดแล้วสำหรับพระสมเด็จที่เราจะดูเนี่ยฮะมวลสาร
<laughs> สำหรับ ครับ
มันสามารถสแกนลงไปได้ในเนื้อมวลสารฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จบแล้วนะฮะนะ
จบแล้วนะครับใน
นะฮะพระพระสมเด็จเนี่ยแท้ไม่แท้
ตั้งแต่วันนี้
ครับผม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับเพราะว่าเมื่อคืนผมดูเอ่อ YouTube ของเฮียกุยเสร็จแล้วก็นอนไม่หลับตื่นตีห้า warm up เช้ามานี่เลย
ยังไงยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป๊อปนะครับแล้วก็เฮียหมง
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่มาจากเชียงใหม่นะครับอุตส่าห์มาถึงเชียงใหม่นะครับคลิปนี้
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ